กิ๊บอยากให้พี่ได้รถดีๆไปใช้กันจริงๆนะคะแล้วพี่ได้ไมล์แท้ทุกคันนะพี่เช็คประวัติได้เลยซื้อสดไม่มี VAT ด้วย นะคะพี่อยากเข้ามาดูรถพี่ติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะคะด้านบนมาได้เลยพี่ขาด้านบนมาได้เลยกิ๊บแชร์ location ให้แล้วกิ๊บจะบอกนี่แล้วพี่เห็นไหมจากที่ตอนแรกกิ๊บอัปเดตรถให้พี่เต็มลานเลยแล้วดูดิตอนนี้โล่งเลย <laughs> โล่งเลยนะคะพี่พี่ขาเห็นไหมลานโล่งแล้วนะพี่พี่ขานะคะมาช้าหมดแน่นอนนะคะพี่พี่ขามาช้าหมดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้นะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ ด้านนี้นะคะนี่เลยอันนี้เป็นตอนเดียวตู้ทึบของเรานั่นเองนะคะนะตอนเดียวตู้ทึบของกิฟก็มีนะพี่ๆขานี่เลยนะ นี่นะก่อนส่งมอบทำสปาให้ทั้งคันลอกสติกเกอร์ให้ทั้งหมดนะคะพี่เอาไปติดโลโก้บริษัทพี่ได้เลยนะคะพี่เข้ามาเลือกกันได้เลยนะ